มามานั่งตรงนี้แป๊บนึง โอ้โหเขมรจริงๆอันนี้เป็นพระ สวัสดีครับพี่อย่างเงี้ย ชุดตรงเนี้ยมีองค์ไหนพี่ห่วงไหมถามก่อนแต่องค์นี้เดี๋ยวผมดูต่างหากให้ มีองค์ไหนห่วงไหมไม่ห่วงเลยนะขายไม่ตรงนะ
ครับครับ
เค ซี อี แม่ง
เหมือนเมื่อวานบวกบวกแรง
ยี่สิบสี่เลยวะ
เมื่อวานบวกบาท
เชี่ยไม่ได้ดูอะไรเลยกู เสียงอะไรวะ เสียงอะไร เอ้ามาอยู่นี่ โอ้ตลาดบวกดีเว้ย
นี่คือ นี่
สวัสดีครับโอ้คนนี้มีเยอะขนาดนี้เลยเหรอมีเยอะเลยเหรอครับพี่ โอเคเดี๋ยวผม โอ้ พี่ผมจับปุ๊บพระหักคามือเลย เขาหักอยู่แล้วนะไม่ได้ไม่ แค่หยิบมาปุ๊บ หัวหลุดออกมานะ จับปุ๊บพระคอหักเลยหัวหักเลย แต่พระไม่แท้นะครับ แต่พระไม่แท้พี่ <laughs> จับปุ๊บคอหลุดเลยหัวหลุดเลย สวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้วันนี้ เรามาแต่เช้านะบอลบอกแล้วว่าวันพุธพฤหัสเราเจอกัน ครับวันพุธวันพฤหัสเราเจอกันนะครับ วันนี้เรา พรุ่งนี้มีอีกวันหนึ่งครับที่เราเจอแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปนครศรีธรรมราช ช่วงบ่ายครับช่วงเช้าเรายังว่างเจอกันอยู่ พระของพี่เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นพระแท้นะ แต่อาจจะไม่เล่นกันเท่าไหร่ ส่วนใหญ่แท้แต่ไม่ค่อยเล่นกัน เนี่ยพูดปุ๊บกองนี้เกือบเอ๊ะเกือบหมดแล้ว
Good morning Master Boy
สวัสดีครับ
ฟ้า
ใครนะ
ช่องฟ้าเขาทักมา Good morning Master Boy
สวัสดีครับ ครับโอ้โห
มีพระกริ่งอยากให้คุณบอยดูต้องทำยังไง
อะไรนะ
มีพระกริ่งอยากให้คุณบอยดู
มาที่พันทิพย์งามวงวานเลยฮะใครมีพระเครื่องพระบูชา แล้วอยากขายมาที่พันทิพย์งามวงวานเลยครับ นะรับดูรับเช่านะครับ
ขอให้ได้พระแท้เยอะๆครับ
พระแท้อย่างเดียวไม่พอต้องมีราคาด้วยนะ ถ้าพระแท้ไม่มีราคาก็ไม่มีความหมายนะ ในตลาดพระคือขายไม่ได้
ตลาดหุ้นขึ้นคุณบอยไม่เข้าจอหรอครับ
ตอนนี้นั่งดูอยู่เนี่ยแวบๆเนี่ยเราต้องดูพระ คือเวลาที่ผมมาดูพระเนี่ย น้องๆนุ่งๆนะครับที่เล่นพระหรือเป็นนักฟุตบอลในทีมนะเขาก็จะได้พระต่อไปด้วยหมายถึงว่าผมเช่ามาผมก็แบ่งต่อให้น้องๆ เขาก็เลยแบบเหมือนให้ผมเป็นความหวังนะ ตัวความหวัง ผมก็ดูไปเรื่อยๆฮะช่วงนี้ผมไม่ได้เทรดไม่ได้เทรดอะไร โอ้โหฝุ่นทั้งนั้นเลยว่ะ
ป้ากาฟิวไม่มาหรอครับ
มากาฟิลน่าจะมาวันอาทิตย์ใช่ป่ะ เออเดี๋ยวนะมาดีมาก เฮ้ยสวัสดีน้องสวัสดีครับ แล้วเป็นไงมายังอ่ะนิวมายัง ฮะโอ้ไม่สบายยังไม่ตื่น แต่นิวเหมือนเหมือนพระเอกเลย คำพูดคำจาเหมือนกันเลย
ต้องชอบขนาดไหนถึงดูพระได้ทั้งวัน
มีอีกไหมครับพี่ อ๋อมามายกมายกมายก อือหือ พระดิ ติดกระดาษทิชชู่หมดเลย เนี่ย พระติดกระดาษเป็นหมดเลยเนี่ย แล้วข้างล่างเนาะ โอ้โหเพื่อนๆดู เขาวางพระแบบ ติดหมดเลย อือหือ เก็บแบบสมบุกสมบันมากน่าจะมีน้ำเข้าไปอ่ะชื้นหมดเลย เนี่ยเก็บอย่างฝุ่นทั้งนั้นเลย อันนี้เจ้าของเดียวกันปะ
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋ออ๋อนี่คือคุณพ่อ อ๋อโอเค ทำไมมีพระเยอะแยะไปหมดเลย สะสมเองเหรอฮะ
ปู่ครับของพ่อ
ของปู่
พ่อจริง
แต่ก็เก๊เยอะนะ งานเดี๋ยวแกะต้องให้เขาแกะสามองค์นี้สี่องค์นี้เดี๋ยวเราเดี๋ยวให้แกะตรงหน้าพี่เขาได้
เมื่อก่อนเจ้าคุณนอแพงกว่าปู่โต๊ะปู่ทิมมาก เรื่องจริงไหมครับพี่บอย
เรื่องจริงครับ เมื่อก่อนหลวงพ่อ โต๊ะ เจ้านอแพงที่สุดในบรรดาพระเกจิ อันนี้อันนี้เก็บกัน โอ้โหนี่อะไรวะเนี่ย โอ้โห <laughs> ไม่กล้าแกะเลย อันนี้เป็นพยัญอะไรพี่
ไม่ทราบครับพอพอพันเอาไว้ ลองแกะดูดิครับ
ลองแกะดูเอา
ครับครับ
ก็ไปแกะตรงหน้าพี่ฝุ่นทั้งนั้นเลย ฝุ่นเยอะมาก เนี่ยเจ็บคอไอสัตว์ มึงนี่บอกเจ็บคอเลยนะมึง แพ้ฝุ่นหือ แกะอีกองค์หนึ่ง งานแกะสององค์นี้นะ
คนเยอะไหมครับวันนี้
วันนี้คนยังไม่เยอะตอนนี้มีอยู่ยี่สิบคนได้มั้งสิบกว่าคนยี่สิบคน นี่องค์แกะองค์อันนี้ฝากคืนหน่อย โอ้โหนี่อะไรเนี่ย โอ้โห อันนี้ของเขมรตัวจริง ฮัลโหล ครับครับสวัสดีครับ ครับครับเห็นพี่เงียบเลย นะพี่อยู่แถวไหนนะครับ ออกมหาสารคามงั้นก็ลองถ่ายด้านหน้าด้านหลัง ขอบข้างทุกองค์แล้วกันเนาะที่ว่าเป็นพระสมเด็จ อ๋องั้นถ้าแกะได้ก็แกะแกะไม่ได้ไม่เป็นไร ได้ได้ได้ลองถ่ายลองถ่ายมาดูก่อนก็ได้ครับอันนี้ไม่เอาโอเคครับ ครับ อะไรโอ้โหไม่เอา กลัวเลย อันนี้ของเขมรตัวจริงเลยอันนี้ พระบูชานี่เป็นเขมรเลย เจ้าเดียวกันอีกเหรอโอ้มีเยอะนะเนี่ย อันนี้ อันนี้เป็นเขมรนะเป็นพระเขมรนะ แต่ก็ไม่ไม่ ไม่อะไรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาวางไว้ก่อนเดี๋ยวคุยทีเดียว
คุณบอยลองยกมือครับ
หนักหนักหนักเป็นเป็นเขาเรียกเป็นโลหะสำริดอะ เก่าแต่ไม่ได้แพง โอ้มีเยอะขนาดนี้เลยเหรอ โอเคเดี๋ยว เออเออเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
ผมขออนุญาตถ่ายรูปจากตรงนี้พี่บอยสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่
พี่บอยผมขออนุญาตถ่ายรูปจาก
โอเคโอเคครับครับครับได้ครับ
ขออนุญาตนะพี่บอยครับ ไม่เห็นไกล
อ๋อโอเคครับ
ครับขอบคุณครับพี่บอย
ครับขอบคุณครับ
ขออีกรูป ขอบคุณครับ
ครับ
สวัสดีครับเพื่อนคุณจีนมาครับ
อ๋อครับผม
ขอบคุณครับ
ครับ
หลวงพ่อสุขหลวงพ่อเปิดเล่นไหมครับ
ไม่ขึ้นกันเอาผ้าเปียกเลย ดำปีเลยผ้าเปียกเลย
อยากลองอ่ะ
โอ้โห อะไรนะ
หลวงพ่อสุขหลวงพ่อเปิด
ก็สุดหลวงพ่อเปิดเล่นครับ โอ้โหดำปีเลย
ถ้าไม่ใช่ท่าพระจันทร์ที่บอยใช้ชื่อ ชื่ออื่นไหมครับตอนแรก
หมายถึงเซียนพระที่ชื่อบอยท่าพระจันทร์ใช่ไหม ถ้าไม่ใช้ชื่อบอยท่าพระจันทร์ อือหือ
พุทธสวัสดิ์กลับมา
นะ
พุทธสวัสดิ์
โอ้เร็วเลยนะ <laughs> ไอ้เหี้ยกูก็งงไปหมดแล้ว ฝุ่นทั้งนั้นเลยอ่ะ ไอ้อย่างนี้อย่างนี้ครับพี่ลอง พี่เข้ามาก่อนก็ได้มามามานั่งตรงนี้แป๊บนึง โอ้โหเขมรจริงๆอันนี้เป็นพระ
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับพี่อย่างเงี้ย ชุดตรงเนี้ยมีองค์ไหนพี่ห่วงไหมถามก่อนจากนี้เดี๋ยวผมดูต่างหากให้
ตรงไหนฮะ
มีองค์ไหนห่วงไหม
ไม่ไม่ไม่
ไม่ห่วงเลยนะขายไปตรงนะ
ครับครับ
ตรงนี้ตั้งไว้กี่บาท
แล้วแต่คุณบอยครับ
โอ้โหด้านหน้าใส่
เพราะผมไม่รู้
เออเออ
เพราะผมไม่รู้ราคา
ด้านหน้าสภาพใช้ได้เนาะด้านหลัง หายหมดเลย
ใช่ใช่ แล้วแต่คุณบอย
โอ้โหอันนี้เสียดายมากเลย หลังละลายหมดเลยอะ ด้านหน้ายังพอใช้ได้
ครับ
โอ้ยหล่นเลย คือพวกนี้เป็นพระที่ไม่แพงอันนี้อันนี้เหรียญองค์หนึ่งไม่ถึงร้อยเลย
ครับครับ
นะพวกนี้เป็นพระหลักหลักหลักสิบอ่ะอย่างพวกนี้ไม่รู้วัดไหน นี่ศึกขุนศึก อ่ะตรงเนี้ย ผมเช่าห้าหมื่น นะอันนี้ห้าหมื่น ส่วนตรงเนี้ย โอ้โหละลายหมดเลย
เป็นเป็นเพราะข้างหลังอย่างเดียวข้างหน้าอย่าง
โอ้โหมันไปเมื่อมันละลายหมดแล้วพระเหลือแต่แกนแล้วอ่ะ อันนี้ผมเช่าห้าหมื่นอ่ะต้องรวมกรอบนะห้าหมื่น
ครับครับ
นะจะเป็นแสนหนึ่งแต่อันนี้เขมรเลยเนี่ยเป็นพระเขมรเลยไม่รู้
ครับ ระวังหนักนะฮะ
ใช่ใช่เป็นเขมรเลยอ่ะผม
ผมเนื้อดี สำเร็จ
ใช่เป็นสำริด
ครับ
เป็นพระเขมรแต่ครับพระเขมรก็ไม่มีคนเล่นนะ ไม่มีคนเล่นบ้านเรายิ่งไม่มีใครเล่นเลยแล้วยิ่งตอนนี้ยิ่งไม่เล่นใหญ่เลย อันนี้ผมเช่าหมื่นห้าแล้วกันเอาเขมรเอา
สองหมื่นแล้วกันแล้ว
เอาเป็นแสนสองเนาะ
แสนสองครับ
อ่าแสนสองอ่ะ เจอวันนี้เจอพระเขมรเข้าไป เอาตังค์ให้พี่กันไหนหนึ่งแสนเอาเงินสดเนาะ
ครับ
หนึ่งแสนสองหมื่นเนาะจริงๆพระพี่ส่วนใหญ่แท้นะไอไอแซก แซกชอบดูอ๋อให้น้องดูน้องน้องไปนั่งขายตลาดนัดเผื่อเขาเอา แต่เผื่อพี่จะขายนะแต่ไม่ขายก็แล้วแต่นะคุยกับเขาได้เลย เนาะ
โอเคขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับโชคดีครับ วันนี้เจอพระ